สวัสดีครับมาสวัสดีกันนะฮะวันนี้เราจะมาสอนเราจะมา วิธีเก็บ Ev ของโปเกมอนธาตุ อะไรวะ OF dot พิษนะ พิษแพ้หนึ่งคือดิน กับ สองคือ พลังจิต จะแนะนำ คือ หนึ่ง อ๋อนี่ นี่ นิโดคิง พลังจิต พลังจิตพลังจิต พลังจิต คิดแล้วก็หา แค่มีตัวดีๆ แต่ที่ถ้าจะมีก็ ไม่เข้าไม่ดี โอ้โห ตัวธาตุพิษนี่แบบว่ามีน้อยมา มันก็นี่ อ่ะ อีเดียวคิงเก็บแอคแท็ก นะ คือ แล้วก็เก็บ สปีดไม่ก็ HP ไม่ก็ Defense แล้วมันเก็บอะไรก็ได้ เก็บท่าหนึ่ง Earth Power ยัด Earthquake แล้วก็ มีท่า Mega Horn Crash จบ ตอนนี้เก็บ Attack กับ Speed โอ้โหต้องยัด Earthquake แล้วก็ใส่ ยัด Earthquake มีโพสแล้วก็เหลือ Protect แล้วก็ Mega Horn แล้วเอา Toxic ไปสี่ ก็คือบอกว่า Toxic อะแล้วถ้าเดียวไม่ตายก็ Protect รัวๆเลยชนะ ง่ายดี จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันมีโปเกมอนน้อยมากที่ในการที่แบบว่าจะชนะยิมได้ไอ้มุกไอ้นี่มันจะใช้ได้ป่าวะ นี่ก็ได้นะมั้งไม่ได้ มั้ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่รอดไม่รอด ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะ นิโดควีนเออนิโดควีนด้วย นี่ด้วย นิโดควีนเก็บอะไรก็ได้สองสาย แนะนำก็คือ HP กับ Attack เก็บท่า Earth Power Super Power ยัด Earthquake แล้วก็เก็บท่า เอาไม่เอาดีกว่ายัด Ice Beam เข้าไป จบ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี มั้ง ไอโคแบทนี่ใช้ได้ปะ โคแบทใช้ไม่ได้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ